เพื่อนๆยามเช้าครับ เส้นทางสู่สนามบิน เชียงใหม่นะครับ เช้าวันนี้8 โมงนะ ดูข้างหน้าดิปกติเนี่ย จะเห็นเป็นภูเขาลูกเนี่ยดอยสุเทพนะครับ ไม่เห็นเลย น้อยมากนะฝนนะครับ นั่นคือเมฆฝนนะครับที่ ปกคลุมบริเวณเทือกเขาดอยสุเทพนะ โอ้โห เอาเรื่องเลยนะครับ เช้านี้ก็เอามาฝากกันนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ มาฝากกันเพราะตอนนี้ เชียงใหม่หน้าฝนนะครับ ให้ดูกันบรรยากาศยามเช้าๆในวันที่ เมฆฝนนะครับ ปกคลุมอยู่บนเทือกเขาดอยสุเทพ ซ้ายมือนี่ไปสนามบินนะครับ ขวามือนี่เป็นกองบิน41นะครับของกองทัพอากาศ ก็ กำลังจะกลับรถนะครับไปปั๊มน้ำมัน อากาศดีนะเพื่อนๆวันนี้นะครับอากาศดีมากเลยเขาบอกเลย เห็นจานบินป่ะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวตั้งหลักก่อน ตั้งหลักตรงนี้ ทุกครั้งนะครับถ้าผมมาแถวนี้ผมก็จะมาตั้งหลักตรงนี้ จอดตรงไหนดีวะ ที่มันจอดได้แบบ ไอ้นั่นหน่อยจอดงี้ดีวะ